สิบห้าตุลาคมสองพันห้าสิบเจ็ดครับ เริ่มต้นเล่น Jingle Bell นะครับเอาละงานนี้ <laughs> ผมจะทำยังไงกันดีครับ นะโอเคอาโยทิงนะจัดให้ครับ เพลงนี้น้องเซนก็ไม่ได้ฟังมาเป็นปีแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะ เริ่มนะ
ในสุสาคร
อาชีพหลักก็ เลี้ยงลูกครับดูแลลูกไป
ไอ้น้านางเงือก
อันนี้คือโยทิงนะ
ไอ้น้านางเงือก
สมัยสุดสาครตัวเล็กๆเขาเรียกว่าโยทิง
นางเงือก ไม่เห็นมีนางเงือกเลย
เนี่ยน้องเซนเนี่ยนะต้อง จับโยนลงน้ำอย่างนี้แหละ
โอ้ย หยุดก่อนให้มีนางเงือกก่อนให้มีนางเงือกก่อน
วันนี้มีลูกชายสามขวบกว่ามาช่วยสอนนะวันนี้สบายไป
ถ้ามีนางเงือกเราได้
ทุ่มสิบสี่นาทีแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนปลากระเป๋า เยอะจริง
อย่าเพิ่งร้องนะ
อ่าเจ้าพลนะครับตอนนี้อยู่ในน้ำแล้วนะครับ นะฮะ อยู่บนบกนี่นะ อยู่ไม่สุขและไม่นิ่งเลยนะต้องจับลงน้ำนะงานนี้
ร้องได้เลย
นะ
ร้องได้เลยนางเงือก
อ่า เนี่ย จะมีอาการไม่ร่วงวะฮะ แม่บ้านพักใจนี่งานยุ่งเลยนะฮะ เวลานี่ เราต้อง เลี้ยงลูกทั้งกลางวันกลางคืนเลยยุ่งมากงาน เคร่งเครียดจริงๆเลย นะ งาน นะโอ้โหนะมี กาดนะฮะ เข้าหน้าประตูสองคน เจ้าป่า